เป็นเธอ เป็นเธอที่ทำร้ายริสาจนตาย
คุณป้าคะ ไม่ใช่หนูนะคะหนูถูกใส่ร้าย
เจอเถียงข้างๆกูครูอีก
พี่ภูริศคะ พี่ต้องเชื่อฉันนะคะ ฉันถูกปักปำ
หลักฐานทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
คุณป้าคะ อยู่เป็นลูกสะใภ้คุณป้าไงคะ คุณป้าคะคุณป้าต้องช่วยหนูสิคะ
เธอทำร้ายริสาจนตาย และยังหลอกฉันมาตั้งนาน ยังมีหน้าให้ฉันเห็นใจเธออีกเหรอ
ฉันเป็นคุณหนูใหญ่ของฉัตรโภคิน คู่หมั้นของฉันก็คือพี่ภูริศ ที่ฉันทำทุกอย่างไปเพราะว่าฉันรักพี่นะคะ
พักเหรอ ตอบเอาตัวไป ไปส่งสถานีตำรวจ
ไม่เอานะคะพี่ภูริศไม่เอา ไป นางเดียน่าถึงฉันจะตายเป็นผีแต่ก็ไม่ปล่อยแกไว้แน่
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง